สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้วันเสาร์วันที่ 18 พฤษภาคมปี 67 นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูตลาด ช่วงเช้านะครับ ซึ่งเมื่อวาน ช่วงเย็น ทั้งลมทั้งพายุเลย ทำให้เต็นท์แต่ละร้านค้าบางร้านนะครับ พังลงมา จากคลิปที่เมื่อวานเย็นที่ผม อัปเดตลงไป ก็ เสียหายก็ส่วนมากจะเป็น เต็นท์ เวลาฝนตกลงมาเยอะๆเนี่ย ถ้าเป็นเต็นท์ตัวใหญ่เนี่ยมันจะมีเขาเรียกอะไรแอ่งท้องช้างอะครับ น้ำมันก็ขังพอขังปุ๊บ พอลงมาเยอะๆมันก็พัง เพราะว่าขาเต็นท์เนี่ยมันจะเป็น ขาเต็นท์แบบบางไม่แข็งแรงนะครับ แต่ก็เดี๋ยว ผมว่าน่าจะไม่เกินอีกสัก2 อาทิตย์ หลังคาด้านบน ที่พี่ญาคนรุมกำลังทำ น่าจะเสร็จสิ้น แม่ค้าทุกคนก็จะได้ขึ้นมาอยู่ข้างบน โดยที่ ไม่ต้องกลัวฝนไม่ต้องกลัวพายุไม่ต้องกลัวลมนะครับ ไปครับเดี๋ยวเรา พาไปดู ร้านค้าว่ามีความพร้อมกันแค่ไหนแล้วก็ วันนี้วันเสาร์ลูกค้าก็ พอสมควรครับ จะไปดูกันครับ เนี่ยครับด้านบน อาทิตย์หน้า หลังคาแถว2ก็น่าจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้กำลังขุดหลุมแถว3อยู่นะครับ ที่จะทำหลังคาที่จะให้ พวกพ่อค้าแม่ค้าย้ายขึ้นไปกันข้างบนนะครับ ร้านขาหมูก็จะย้ายมาอยู่ ตรงทางขึ้นพอดีนะครับทางขึ้นไปโกดัง ก็สภาพก็ยังพอเดินได้นะครับ ร้านทอดมันกุ้ง ร้านเจ๊ไฝนะครับแล้วก็ร้านหมูทอดนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในร้านที่เมื่อวาน เต็นท์พังเป็นยังไงบ้าง อันนี้ร้านลูกชุบนะครับ
ช่วยมาจ่ายตังค์นี่ด้วย
ร้านจ๋อ ที่ตู้เป็นไงเสียไหม ไม่เสียนะ
ใช้ได้ ตายไม่ได้พี่เอกที่ ต้นเมื่อวานนี่ตายเลย
เมื่อวานก็พี่เอกก็ มาดันน้ำออก
ใช่โอ้โห
อันนี้เต็นท์เดิมนะยัง
เป็นเดิมเป็นเดิม
อ๋อยังไม่พังนะ
ยังนี่มันหักนี่แล้วนี่
อ๋อมันหัก
มันหักไปแล้ว ต้องเปลี่ยนขา
อีกหน่อยรออีกหน่อยน่าอีก2 อาทิตย์ก็น่าจะได้ขึ้นบนแล้ว
โอ้โหต้องซื้อเต็นท์ใหม่ก่อนนะ
<laughs> ความพร้อมแต่ละร้านก็ มา เตรียมกันแต่เช้านะครับ ก็อาจจะเสียหายบ้างนิดหน่อยก็คือเต็นท์ วันเสาร์ ก็ขายกันได้ปกตินะครับ พื้นก็แห้งนะครับเดินได้ ไม่มีปัญหา นี่ร้าน เมื่อวาน
สวัสดีคร
สวัสัดีครับเป็นไงเต็นท์เป็นไงบ้าง
บ ก็โอเคอยู่ครับพี่ก็
ยังใช้
แก้ไขสถานการณ์กันไปครับ
อ๋อยังได้อยู่นะ
ครับผม
เมื่อวานขาหมูเต็นท์ตรงนี้ก็พังลงมาเลยนะครับ นี่ก็เลยเอาผ้าใบมาขึงกันแดดไว้ก่อน พัง
เนี่ยเพิ่งจะทำกลาง ขายทุกวันครับปิดเฉพาะวันจันทร์ครับวันที่จะดัง
ทำใช้ไปก่อน
ก็ได้ขึ้นบน
อีก2 อาทิตย์ใกล้เคียง
ที่ได้ขึ้นอ่ะ
น่าจะนะ ใกล้เคียงแล้วเพราะว่า ทำแถวใหม่แล้วก็ ประมาณ2 อาทิตย์ก็น่าจะเสร็จ <laughs>
ทางนู้นเหรอ
แกงเขียวหวานนะครับ นี่ร้านเป็ดย่าง เมื่อวานเป็นไงเต็นท์
ของพี่รอดค่ะ
รอดใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะทานอะไรคะ
ครับ
มีอะไรบ้าง
มีข้าวหน้าเป็ดข้าวมันไก่ค่ะ
นี่ร้าน ของเล่นพังครับต้องเอาผ้าใบมาขึงไว้ก่อน ร้านส้มตำยังอยู่ดีนะครับ ร้านไก่ย่างก็ยังอยู่ดี ครับ
ได้จ้า
พังไหม
คะ
เต็นท์พังไหมเมื่อวานพังใช่ไหม
พังค่ะ พังอันนี้ซื้อใหม่
ซื้อใหม่หมดเลย
ซื้อใหม่เลย
ทั้งชุดเลย
ซื้อใหม่ยกชุดเลย
พังเลย
สู้ๆรออีกหน่อยเดี๋ยวได้ขึ้นข้างบนแล้ว ก็กลับสภาพมา 80-90% นะครับแต่ละร้าน ก็ ต้องลงทุนซื้อเต็นท์กันใหม่แล้วครับ สำรองไว้ก่อน อันนี้ยังขาดอยู่อันนี้ร้านอะไรไม่ทราบนะ ร้านซาลาเปานี่ซื้อเต็นท์ใหม่ เต็นท์ใหม่เหรอ ร้านซาลาเปาพังนะครับ ซื้อเต็นท์ใหม่ อันนี้พังไหมเต็นท์เนี่ยเมื่อวานอ่ะ
วันไม่พังค่ะ
ไม่พังใช่ไหม
วันยังรอดอยู่
อ๋อ อันนี้ก็ยังอยู่ดี
อยู่ดีค่ะเป็นผู้รอดชีวิต
<laughs> ผู้ประสบภัย <laughs> ผู้คนก็เริ่มเยอะแล้วนะครับเช้านี้ ก็ ขอบคุณ ลูกค้าทุกท่านที่ยังไม่ทิ้งตลาดพี่ญาคนรุมนะครับ ก็ยังมากันเหมือนเดิม นะครับ นี่ซื้อเต็นท์ใหม่ นี่ซื้อเต็นท์ใหม่เหรอ
ไม่อะไรพี่ดาม
อ๋อดำเอา
ยังพูดกับพี่อีกเมื่อวานอยู่เลย
ทนใช้
พี่รอด
ทนใช้ไว้ก่อน เดี๋ยวก็ได้ขึ้นแล้ว เมื่อวานเดินมาท่ายมาเห็นพอดีปุ๊บโอ้โห
พี่บอกงานนี้สุดติ่งไหมคะ
<laughs> ครับนี่
ทุกวันต้องซ่อมทุกวันพี่
เอาผ้าใบคลุมเหรอ
คุมข้างบน
อ๋อทนใช้ไปก่อน <laughs> อันนี้พังไหม อ๋อยังอยู่นะ
รอบนุ่มๆกันเลยจ้ายังอยู่
อันนี้ยังอยู่ แก้ไขกันไปก่อน อันนี้พัง
เละเทะเลยพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ช่วงนี้มันเข้าหน้าฝนแล้วระวังระวังหน่อย ทนอีกสัก2 อาทิตย์ผมว่าใกล้เคียง เดี๋ยวก็น่าจะได้ย้ายขึ้นแล้ว อันนี้ก็พัง
ไม่พัง
อ๋อ
แค่ไม่มี
ไม่พังแต่ดามไว้นะ
แค่ไม่มีน้ำทุกข้อ ตรงนี้ก็ต้องเจาะรูเอาน้ำ ขัดไฟแดดส่องตาไหม
นี่ก็ผ้าใบนะครับผ้าใบขึงไว้กันเลย ทนใช้ไปก่อน ซื้อใหม่ก็แพง
แวะจ้าแวะจ้า
โอเคนะครับก็ สภาพ 90% กลับมานะครับก็ PSC ก็ ลูกค้าท่านใด มา อยากจะมาเที่ยวมาซื้อหาของกินถูกๆที่ร้านพี่ญาคนรุมก็เชิญได้เลยนะครับ ร้านค้าข้างบนก็มีนะครับร้านค้าข้างบนก็จะมี จ้อ หมูแผ่นทอดนะครับแล้วก็ลูกชิ้นเป็นเอกก็ขึ้นอยู่ข้างบน ผลไม้นะครับ ผ้าถุง แล้วก็มีบ้าบินก็อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็เกี๊ยว ร้านเล็กๆก็จะย้ายขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ ร้านใหญ่ใช้พื้นที่เยอะ โอเคนะครับก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องตะเวนแดก Channel ด้วยนะครับ การอัปเดตวันเสาร์วันที่18พฤษภาคมปี67จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ